รถ forklift Cat นะฮะ Cat Caterpillar ก็ ค้าส่งมาให้ทำชุด เกียร์ออโต้นะฮะที่มีปัญหา แล้วก็ชุดปั๊มไฮดรอลิก อันนี้คือลักษณะด้านหน้าแล้วก็ลักษณะของ แม่ปั๊มเบรกแล้วแม่ปั๊มคลัตช์ อันนี้คือบน อันนี้ก็คือ ชุด หัวสมองของเกียร์นะครับแล้วก็ solenoid เกียร์ ลักษณะเครื่องก็เป็น เอส ซี เอส คล้ายๆกับของ Mitsubishi นี่ฮะรหัสเครื่อง เอส ซี เอส จะวางปั๊มไฮดรอลิก เหมือนกับมิตซูฮะคือ อยู่ด้านหลัง ด้านล่างหลัง อันนี้ลักษณะหม้อน้ำ ของเครื่อง เอส ซี เอส เป็นเกียร์ออโต้ก็จะมี ท่อ oil เล็กๆสองเส้นนะฮะ ออกจากหม้อน้ำทำหน้าที่ระบาย ความร้อน เกียร์ อันนี้ก็ท่อน้ำบน ท่อน้ำล่างก็ระบายความร้อนของเครื่อง ท่อเล็กระบายความร้อนของเกียร์นะฮะท่อ oil cooler ถ้าเป็นเกียร์ออโต้จะต้องมีสอง ลักษณะนี้ มาดูลักษณะของปั๊ม ไฮดรอลิกนะฮะ อยู่ด้านหลัง ต้องถอดอ่าตูด ออกนะฮะถึงจะมองเห็น ปั๊ม ก็จะมีรหัสที่ตูดปั๊มนะฮะ เค เอฟ พี สามสองสี่ศูนย์ เอ เอ็ม บี เอ เอส แล้วก็มีด้านเข้านะฮะ แล้วก็ ด้านออก ที่สำคัญคือต้องดูลักษณะ ลูกศร การหมุนนะฮะเขาจะบอกไว้ที่จุดปั๊มเหมือนกัน ตรงจุดนี้ ก็ต้องเวลาประกอบหรือเวลา เทสก็ต้อง ดูด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวประกอบผิด ลักษณะใบพัด ชุดคานหลัง นี่ฮะ นี่ฮะนี่ก็ก็ ชุดคานหลังเนี่ยส่วนใหญ่ นี่ไม่ได้ทำ พี เอ็ม นะเพราะว่าสังเกตดูจะไม่มีจระบีอยู่ที่ลูกปืนรับน้ำหนักจุดนี้เลยฮะทำให้ โอกาสชุดคานหลังแตกหรือ หักได้นะฮะเพราะว่าเวลาทำ พี เอ็ม ก็ต้องพยายามอัดจระบีไปที่หัวอัดเนี่ยฮะที่หัวอัดจระบี หัวอัดจระบี ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้อัดกันแล้วก็จะทำให้ลูกปืน <coughs> อ่ากรงนกลูกปืนรับน้ำหนักแตก ก็ถ้าอยาก ก็ต้อง มีทั้งสองฝั่งนะฮะ ฝั่งนี้ก็มี ก็แห้งเหมือนกันนะจระบีแห้งหมดเลย ครับ ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ